สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความตกลงโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามพระราชดำริ วันนี้เวลา 17:51 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารพระมิ่งขวัญการศึกษาไทยคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความตกลงโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามพระราชดำริซึ่งเกิดจากพระราชปณิธานในการพัฒนาระบบการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนให้แก่เยาวชนในราชอาณาจักรกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านของไทยมายาวนานด้วยระบบการศึกษาที่นำสายสามัญและสายวิชาชีพมารวมกันทำให้เกิดโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน2ระบบเป็นต้นแบบของการเรียนการสอนปัจจุบันควบคู่ไปกับการมีสุขภาพอนามัยที่ดีของนักเรียนและนักศึกษาโดยครั้งนี้เป็นการลงนามความตกลงโครงการว่าด้วยการพัฒนาสถาบันเทคโนโลยีกำปงเชอเตียนและสถาบันเทคโนโลยีกำปงสปือฉบับที่ 7 ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ตามข้อเสนอของกระทรวงการต่างประเทศ ทั้งนี้วิทยาลัยกำปงเชอเตียนอำเภอปราสาทซอมโบจังหวัดกำปงธมจัดตั้งเมื่อปี 2554 ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจัดการเรียนการสอนสายสามัญส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจัดการเรียนการสอนทั้งสายสามัญและสายวิชาชีพต่อมาได้ขยายการศึกษาจนถึงระดับปริญญาตรีด้านเทคโนโลยีและเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันเทคโนโลยีกำปงเชอเตียนในปี 2559 โดยในปีเดียวกันนี้ยังได้พระราชทานจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีกำปงสปืออำเภอทะปงจังหวัดกำปงสปือจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและระดับปริญญาตรีด้านเทคโนโลยีซึ่งสถาบันการศึกษาทั้งสองแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตครูช่างโดยกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและการกีฬาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาตั้งความหวังให้เป็นสถาบันการศึกษาต้นแบบโดยจะจัดตั้งให้ครบทุกจังหวัดภายในปี 2573 สำหรับพิธีลงนามบันทึกความตกลงครั้งนี้มีนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้แทนฝ่ายไทยร่วมลงนามความตกลงโครงการกับนายอูกซอพวนเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยเป็นผู้แทนฝ่ายราชอาณาจักรกัมพูชาลงนามแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและการกีฬาราชอาณาจักรกัมพูชา ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดบันทึกความตกลงโครงการคู่ฉบับฝ่ายไทยแล้วพระราชทานแก่เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยและเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดบันทึกความตกลงโครงการคู่ฉบับฝ่ายกัมพูชาแล้วพระราชทานแก่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ โดยการลงนามนี้มีระยะเวลา 5 ปีจะสิ้นสุดในเดือนกันยายนปี 2568 และจากนั้นมีพระราชปฏิสันถานกับนักเรียนทุนโครงการที่มาศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำนวน 14 คนพร้อมกับอาจารย์ที่ปรึกษาที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทโดยการดำเนินโครงการที่ผ่านมานั้นได้ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีรวมไปถึงความร่วมมือที่ดีระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาทั้งในภาครัฐบาลภาคเอกชนและภาคประชาชนทำให้เกิดการพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพกลับไปพัฒนาราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วกว่า 800 คน